แล้วก็สบายดีครับ สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ มื้อนี้มาเบิ่งสวนหญ้าจักหน่อยครับ พอดีเพิ่นปูถนนเรียบร้อยแล้วครับนะ ปูไปกำนึงแล้วนะ ปูถนนหน้าสวนหญ้าแล้วครับนะ โชคดีครับนะ เป็นงบของจังหวัดนะครับนะ เพิ่นไปพระใหญ่นะครับนะ พระพุทธสุวรรณมงคลบพิตรนะ พอดีเป็นทางผ่านหลังเส้นหลังวัดนะครับ ไปพระใหญ่ด้านนู้นนะครับนะ ไปนู้นครับ พระพุทธสุวรรณมงคลบพิตรครับ พอดีSanMinifarm ก็จะมาเบิ่งสวนหญ้าครับนะ เอามาเบิ่งสวนหญ้ากันเฮา <coughs> ครับนะ วันนี้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วครับ อู้ย ตาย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  น้ำเกาะครับ <laughs> ตายตาย ลวดหนามเกาะเจ้าของครับนะ เอา เกือบล้มครับนะ นี่ครับ ฝนก็ตกน้อยๆครับนะ เฮาก็มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดสวนหญ้าเฮาเริ่มพัฒนาขึ้นบ่ นี่ครับ โอ้ ถือว่าใช้ได้ครับนะ แองโกลานี่ก็ยาวแล้วครับนะ หว่านปุ๋ยยูเรียไปรอบหนึ่งครับนะ แล้วก็ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้หมูนะครับนะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่งปรับดินใหม่นะครับนะ นี่กับมาปลูกใหม่นำ นี่ ปลูกใหม่ว่าหน้าดินมันเริ่มจะปรับสภาพได้ก็เลยปลูกใหม่ แล้วก็เอาแกลบมาหว่านครับนะ นี่เพิ่นก็ นี่ล่าสุดครับ ตัวนี้ครับ ล่าสุดคือพวกนี้ครับเนี่ย นี่ครับ กำลังจะปรับสภาพอยู่ครับนี่ ก็น่าจะเขียวๆมานี่แสดงว่าได้แล้วครับนะ เดี๋ยวมาแสดงว่าได้แล้ว คือว่าฮากมันจับพร้อมสิดูดอาหารแล้วนะ นี่ครับ หน้าดินก็เริ่มจะดีขึ้นครับนะ อาจจะเข้มแน่ครับนี่ บริเวณนี้ครับ จะเบิ่งได้ว่าเข้มคือนี่ ซ้ำๆนี่ครับนี่ จั่งซี้ครับนะ ลักษณะ นี่หญ้าตายครับนี่ นี่ ฮากลงเหยียบปุ๊บตายปั๊บครับนะ เป็นดินเข้มนะครับนะ ต้องเอาแกลบมาลงอีกครับนะ แกลบสดนะครับนะ แกลบสดมาลงแล้วก็ จริงๆก็เป็นปูนขาวแหละครับนะ แต่ว่าSanMinifarm บ่แน่ใจว่าถ้าเอาแมงก็มีเลย มาลงตอนที่เพิ่นเอาหญ้าลงแล้ว มันสิเฮ็ดให้หญ้าตายบ่นะครับ ตัวนี้คือบ่เกิดเลยด้านนี้นะครับเนาะ นี่คือ นี่ครับ เข้มแฮงครับ เห็นบ่ทันได้ปรับนี่ครับ นี่ ใหม่เลยครับนี่ นี่คือดินใต้พื้นครับ เฮามาเบิ่งว่าหญ้านี่พอได้ตัดบ่ หว่างเมื่อวานนี่ก็อาจจะลงคลิปช้านะครับ ไปตัดของน้องสาวมานะครับ หญ้าหวายนี่ครับ นี่ นี่เอายูเรียมาหว่านจักมื้อหนึ่งสองมื้อก็ตัดได้อีกครับนะ ให้มันอ่อนนะครับนะ นี่เริ่มจะเป็นดอกนี่ ต้องมาตัดอีกนะครับนี่ ได้อีกอยู่ครับนี่ รอบหนึ่งนะ ก็รอว่าตัดไปแล้วนะ เกี่ยวไปแล้วนี่ นี่ มาเบิ่งครับนะ ก็มารอเบิ่งสวนจักหน่อยครับนะ ไปจะเบิ่งนำ นี่ครับ นี่คันคู คันนาเป็นเอามา ดักน้ำนะครับนะ SanMinifarm ปั่นดักน้ำว่าจะปั่นไปสุดพุ่นครับแต่ว่าหญ้าหนาก็เลยบ่กล้าขุดนะครับนะก็เลยเอาไว้สิซะก่อนครับนะ ถมส่ำนี้ซะก่อนให้เพิ่นขึ้นไปตัวนั้นก็ปล่อยเพิ่นไหลไปแล้วกัน นะอย่างน้อยๆก็ดักช่วงนี้ครับนะนี่อู้ครับนี่ แปลงมาปลูกข้าวเดียวครับนี่ล่ามครับเพิ่นแตกกอออกมาพี่ เพิ่นสานสัมพันธ์กันเรียบร้อยครับนี่ ก็จะเข้มเนี่ยครับเบิ่งใบก็ฮู้ครับเนี่ยแต่มีน้ำแช่ดูๆนี่ครับนี่ สานสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วครับนี่ มาเกี่ยวเอาหญ้าหวายออกครับนี่จะเป็นเต็มแล้วครับนี่ อู้แตกออกแตกออกครับนี่ หมู่นี่ครับถือว่าใหม่อยู่ครับนี่ด้านนี้เนาะ ถือว่าใหม่อยู่ กำลังแตกขึ้นครับกับหญ้า ตัวนี้เป็นมะน้ำแกบครับนี่หญ้าพวกหญ้าเหี่ยวหมูนี่ครับนะ หญ้าวัชพืชนี่เป็นมะน้ำแกบนะ แกบ ลงสีครับนะ แกบสดๆซ้ำครับนี่ก็แตกนี่แต่พอแล้ว มาดำไปนี่ ตายหลายครับนี่จะเกิดอยู่โซนนี้ครับถ้าดินดีครับนะ ถ้าดินเพิ่น หน้าดินเพิ่นปรับสภาพได้แล้ว หญ้าเพิ่นจะแตกไปเองครับนี่ แตกออกไปนะ สามารถแตกออกไปได้ครับนี่ ก็ที่SanMinifarmตรงนั้นนะครับนะ เริ่มจะเหลืองแล้วเหลืองหมายความว่าเพิ่นแก่ครับนี่ นี่คือแก่แล้วนี่ก็เอาอีกแล้วครับนี่ ดินเข้มครับนะถึงก็แตกมาได้ครับนี่ ดินเข้ม แตกมาแล้วก็ ยัง เหลืองๆครับนะนี่ครับ สู้หน้าดินบ่ได้ครับสู้ดินครับนะเข้มบ่ได้ เอาแก่มาลงอีกครับเนาะ นี่เพิ่น โดนปุ๋ยไปแล้วครับนี่ โดนปุ๋ยไปแล้วแต่ว่า เพิ่นแก่แล้วนะ นี่ถ้าเขียวอยู่ปุ๋ยยังอยู่ครับนี่โซนนี้นี่ คือปุ๋ย เพิ่นแก่แล้วก็ปุ๋ยหมดนะครับนะ นี่ปุ๋ยหมดแล้วนี่ไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้นะครับนะช่วงนี้ครับนะ ช่วงนี้เฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์ได้ครับเนี่ย แต่ด้านนู้นก็ กำลังดูดสารอาหารได้ครับเพราะว่า เพิ่นต้นเก่าเพิ่นน้ำท่วมครับนะแล้วก็น้ำท่วมครับเพิ่นก็ คืนมาครับนะเริ่มจะ คืนมานี่ก็เริ่มขยับขยายครับนี่เอามาปลูกตอนแรกนะครับนี่ ปลูกตอนบ่ทันฝนบ่ทันตกดีครับ แตกหลายแล้วครับนี่ อันนี้คือแปลงเริ่มต้นใหม่ครับนี่เห็นบ่ แปลงเริ่มต้นใหม่ของSanMinifarmเนี่ย อู้กอเขากอเป็นไงเลย <laughs> ปรับหน้าดินก่อนครับนี่ ปรับหน้าดินไปพร้อมกับ ลง แกบลงหญ้าครับปลูกหญ้าเป็นช่วงๆครับเป็น จุดเป็นจุดเอากอมาปลูกครับนี่ แล้วก็จะมีหญ้าผสมครับหญ้าแกบครับ ว่านะแกบเนี่ย ปูนขี้หมูแน่ นี่ครับหนาเลยครับนะทุกหญ้าครับรวมกัน อู้ยอันนี้หญ้าอะไรครับนี่ โอ้ครับหญ้าเมือกครับแต่ไม่รู้ชื่อครับ ที่บ้านเอิ้นหญ้าเมือกครับนี่ ครับ ก็แพงโกลาครับ สู้บ่สู้บ่ฮู้ครับนะขอให้มีหญ้าก่อนนี่ครับนี่จะสู้กันครับนี่ โอ้ นี่ครับ ปล่อยมันสูงๆนะครับนะหมู่นี่จะปล่อยสูงๆเลย ปล่อยมันขึ้นหลายๆครับนะหนาๆครับบัดนี้ หนาๆSanMinifarmก็จะมาตัดนี่อันดั้งเดิมนะครับที่เพิ่นผ่าน น้ำท่วมมาครับนี่ก็ขึ้นมาอยู่ครับนี่ แล้วก็นี่ครับ อันใดเป็นอันใดล่ะครับนี่มาในแกบหลายกว่าครับนะเขียวเต็มเลยครับนะ อาจจะปล่อย มันขึ้นหนาๆครับนะ จะตัดครับ นี่ก็ลาเฮาก็สู้กันไปครับเนี่ย เริ่มจะใบเริ่มจะเหลืองแล้วครับนะเริ่มจะ คือปุ๋ย ขามปุ๋ยแล้วก็เริ่มจะแก่ครับนะ เริ่มจะแก่ก็จะ นี่เฉพาะแปลงนี่ครับนะ นี่จะบ่เอาโดนครับฟ้าวเลยครับนะ ฟ้าวเลย มาแบบฟ้าวครับเจ้าของสิเบิ่งได้บ่ฮู้ครับนะ FC เบิ่งได้บ่ มาแบบฟ้าวเลยแบบลวกๆครับนะ นี่ถ้าปีที่แล้วเป็น โรงหญ้า ปีน้ำท่วมนะครับโรงหญ้าลูซี่ครับแปลงนี้นะ ปีนี้เหลืออยู่ ต้นเดียวครับนี่กอเดียวลูซี่ ที่เหลือเมล็ดเพิ่นนะครับนะ ตรงนี้อาจจะปล่อยให้เพิ่นเป็นหมากครับเป็นดอกแล้วก็จะ ให้เพิ่นขยายพันธุ์ในนี้นะลูซี่แปลงนี้นะ กอนี้นะ ปีที่แล้วครับนี่มะม่วงหิมพานต์ก็ปลูกไว้ให้กัน นะเอาฟ้าวไปพุ่นครับนะ บ่อยากให้เวลายืนดนหลายครับนะจะฟ้าวไปแปลงที่บ้านครับนะพอแล้วเมื่อวาน นี่ครับมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับนะ อันนี้ห้อยอย่างนี้ ห้อยยังเป็นทางนะครับนะ คนยางครับนะ โอ้มาปลูก เพิ่นมาสามนะครับเพิ่นเฒ่าแม่นะเราได้พันหญ้าขนมาสามครับนะทางSanMinifarmกับปลูกสามเหมือนกันครับนะ พี่แต่ว่า ติดเลยครับนะเพราะว่าเอามามือเดียวปลูกใส่น้ำเลยนี่ มาปลูกแป๊บเดียวครับลงเลยครับนะ เก็บได้ให้มาปลูกเฒ่าแม่เราปลูกเป็นกังสันเลยมักง่ายปลูกเป็นกอใหญ่เลย ก็ดีครับแต่ว่ามัน แตกไปนี่ล่ะแต่ว่ามัน บ่หนาครับนะนี่ครับนะ โอ้ อันนี้ฟ้ามาลงนี่ขึ้นเลยครับนะ เสียบลงเลยเสียบลงเลย ลงในน้ำครับหญ้าขนเพิ่นมักน้ำนะครับนะนี่ครับ หญ้าธรรมชาติครับแพงโกลาครับนะผมกันไปครับนะ แปลงนี้ ถือว่า ผลตอบรับดีอยู่ครับนะ รอฝนมาครับนะแล้วก็ จะ นี่ครับ ฝนมาแล้วก็จะปุ๋ยมาใส่ครับ โอ้ย นี่เป็นหยังคือมาถิ่มจังซี่ครับ นี่เกิดนะครับนี่ นี่ครับ เกิดครับนี่ โอ้ โอ้ ตาย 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 เอามากองไว้ครับ แต่เสียดายครับ SanMinifarm เก็บก่อน ตรงนี้นะครับนะ ต้นหมู่นี่นี่ เกิดนะครับนะ แต่SanMinifarm ก็จะโห้ยเลยนะครับนะ หว่านเลย เกิดนะครับนี่ นี่ครับ ถิ่มไว้ในน้ำดีกว่าครับนะ เกิดนะครับหมู่นี้ เพิ่นสามารถแตกนำขอได้ครับนะ โห้ยจังซี่ก็ได้ครับนะ เพิ่นเอาไปกองไว้ เพิ่นลืมมั้งครับนะ ฟ้าว อาจจะค่ำมืดนะ ลืม เดี๋ยวเก็บมาถิ่มครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ เสียดายครับ โอ้ ถ้าเสียดายครับ กองมันใหญ่ครับเนี่ย เห็นหลายมื้อนะ SanMinifarm ก็จะเอาไปลงหลายมื้อแล้วครับนี่ แต่พอดีเพิ่งเห็นนะครับนะ เพิ่งเจอ ดูครับ มันมาแซมครับ ปลูกแซมกันไปนะ แม่ อาจจะลายๆ ตาฟ้าวครับ อีกองอยู่นี่ก็มีครับ อู้ย ตาย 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 พี่ครับ นี่ครับ ใส่ได้นะครับ นี่ใส่ได้ เดี๋ยวจะเก็บไว้ที่หลังครับนะ ตัวนี้ก็ตอไม้ที่เอามาปลูกครับนะ ไม้หลายอยู่ครับเนาะ เพิ่นบ่เอาลง เอาถิ่มลงในนา เพิ่นก็เกิดเองครับ หรือว่าจั่งซั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวSanMinifarm จะเก็บไป เพิ่นครับ เพิ่นสับท่อนนะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกครับเนาะ เดี๋ยวฝนมาจักรอบนี่ SanMinifarm ก็จะเอาปุ๋ยมาโห้ยจักหน่อยครับเนาะ ให้เพิ่นขึ้นจักหน่อย เอา คลิปนี้พอๆ ส่ำนี้ครับนะ ยาวเติบ ฟ้าวอย่างแฮง ถือว่าผลตอบรับดีครับนะ หญ้าขนก็ขึ้น หญ้าแพงโกลาก็ขึ้นครับนะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่แหน่ ปุ๋ยเคมีแหน่นะครับ ยูเรียมาใส่นะครับนี่ เป็นกัวเป็นกัวอยู่ครับนี่ หลายหญ้าครับ บ่เป็นหยังครับ หญ้านี่กินได้หมดครับนะ หญ้างัวกินได้ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ คลิปนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ